3. เลขในภาษาพม่า บทนำ 6 ฟังแล้วนับเลขตาม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 0
บทนำ 6.1 วงกลมล้อมรอบตัวเลขที่ได้ยิน แล้วเขียนเลขอาหรับิกที่ตรงกับเลขพม่าที่ให้มาให้ถูกต้อง Number 1
2
Number 2
9
Number 3
4。